ครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกับพ่อใหญ่อ้วนอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้มาสารคามมาแต่มื้อวานแล้วล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสิมาเจอลาบครับลาบสารคามโดยแท้เด้ครับลาบสารคามแบบแท้ๆเลย จากพ่อค้าครับพ่อค้าใหญ่เดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนนี่สิเอาให้เบิ่งซะก่อนว่ามีหยังนะครับมีหยังแน่ อันนี้คือสูตรสารคามเลยครับบ่แม่นลาบอุบลบ่แม่นลาบยโสบ่แม่นลาบร้อยเอ็ด แต่ว่าเป็นลาบสารคามเบิ่งได้ครับเด้อสูตรสารคามเฮ็ดจังได เดี๋ยวผมสิบอกซะก่อนว่ามีหยังแน่ อันนี้คือเนื้อครับเนื้อที่สิลาบมื้อนี้ เนื้องัวครับก็มีเนื้อมีเลือดมีสามสิบกีบแล้วก็ตับนะครับอ่าอันนี้ ที่นี่ส่วนผสมมีหยังแน่อันนี้มีหยังพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ใบบักใหญ่เลยครับนี่บ่แม่นใบอีหยังเด้นี่ บ่แม่นใบบักกูดเด้ครับเคยเห็นบ่พี่น้องเออนี่ ของสารคามครับสูตรสารคามเพิ่นสิใส่ใบบักเวอร์นี่แหละครับใบบักเวอร์ ให้จักมาเวอร์บ่ครับ <laughs> คนไทยจักสิเอิ้นหยังล่ะแต่ว่าผมเอิ้นบักเวอร์มะเวอร์นี่ล่ะ นะครับใส่ใบบักเวอร์สูตรสารคามต้องใส่ลาบงัวต้องใส่ใบบักเวอร์เท่านั้นมันจังสิแซ่บนะครับบ่แม่นใส่ใบบักกูด ต่อไป ผักชีใบเลื่อยครับนี่นี่ครับปลูกเองทั้งนั้นล่ะต้นหอมนี่ก็ปลูกเองได้ครับนี่เนี่ย หอมนี่ก็ปลูกเอง แล้วก็ชูรสนะครับ แล้วก็เกลือนี่ครับเกลือ พริกป่น ข้าวขั่วเนี่ยครับ อันนี้คือส่วนผสม ของลาบสารคามมีแค่นี้แหละครับเฮ็ดง่ายๆที่นี่วิธีการเฮ็ดเฮ็ดจังไดเนี่ยครับ วิธีการเฮ็ดเฮ็ดจังไดถ้าเบิ่งได้ครับได้ผมสิให้ ผู้เพิ่นเฮ็ดลาบสารคามแซ่บๆเนี่ยมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับเดี๋ยวผมไปเอิ้นเพิ่นก่อน เนี่ยครับอันดับแรกเพิ่นสิซอยซะก่อน เพิ่นสิซอยให้เป็นชิ้นๆน้อยๆเพราะว่าหยัง เวลาเวลาลาบนะครับมันสิลาบง่าย เบิ่งนะครับเนาะ เนี่ยครับนี่แหละ จอมฝีมือเด้ครับนี่ฝีมืออีหลีในการเฮ็ดลาบนี่เราเฮ็ดแซ่บแซ่บในสูตรสารคามเนี่ย เนี่ยครับรอบ่พี่เนี่ยครับรอบ่ครับ เราเฮ็ดแซ่บอีหลี ลาบสารคามนี่บ่มีผู้ใดเกิดเล่าดอกฝีมือดีครับ เนี่ยครับหลังจากที่เฮาซอยซอยแล้วหั่นแล้วเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิฟักฟักให้ละเอียดนะครับนะ เนี่ยครับ เราเฮ็ดฝีมืออีหลี เฮ็ดแซ่บ
เด็ดเลย
นะครับ เดี๋ยวเบิ่งเราสิใส่หยัง เป็นหยังคือสิใส่เลือดครับ
มันปากง่ายบ่ติดมีดตัว
อ๋อฟักง่ายบ่ติดมีดเพิ่นว่า คันใส่เลือดนี่ฟักง่ายมันสิบ่ติดมันสิบ่ติดมีด ยามมาฟักมันจังบ่กระเด็นดองดองดองออกอะครับเพิ่นก็เลยใส่ เลือดไปจักหน่อย
มันไม่สวยตัวมันตาม ตามมาจากไหน เออก็จะเท่เดือดใส่
เนี่ยครับเพิ่นสิใส่เลือดไปจักหน่อย เวลาเฮาฟักเนี่ยมันจังบ่ติดมีดเพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้คือสูตรสารคามเด้ครับผมก็บ่ฮู้ดอก ผมก็เพิ่งฮู้คือกัน อ่ามันบ่ติดมีดอีหลีอะเนาะ
อืมง่ายเด้
อืมเนี่ยครับฟักแหลกๆนะครับแล้วฟักแหลกๆเพิ่นว่า อันนี้เป็นก้อยสารคามครับเป็นก้อยที่แซ่บ นะครับสิบ่คือก้อยทางอื่นดอก ก็เบิ่งเอาละกันครับนี่คือต้นตำรับของก้อยสารคาม จริงๆมันก็หอมตั้งแต่ใบเวอร์แหละเด้ครับใบเวอร์นี่หอมก็ใบบักกูดนะครับแต่ใส่ลาบ จะสพยายาม
หมากมันก็แซ่บ
แต่ว่ามันก็หายากนะครับ นอกจากว่าเพิ่นสิปลูกทางสารคามเพิ่นปลูกหลายเพราะว่าเพิ่นนิยมใส่ลาบใส่ลาบต่างๆอ่ะเพิ่นสิใส่ใบเวอร์ครับ เพิ่นสิบ่ค่อยใส่ใบบักกูด ผักนี่ก็ปลูกเองนี่ครับเดี๋ยวผมสิเอาผ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมสิให้อ้ายเพิ่นนี่ฟักไปเรื่อยๆซะก่อนผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งผักนะครับเนาะผักที่ปลูกเองครับ เนี่ยครับ ผักหอมนี่แหละครับที่ผมมาเอานี่แหละครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเอานี่แหละไปใส่ อันนี้ปลูกเองทั้งนั้นเด้ครับเนี่ยครับ บ่มีหยังแทบสิได้ซื้อเด้ครับบ้านนอกเฮาบ่มีหยังแทบสิได้ซื้อเบิ่งครับเบิ่งผักกาด ผักกาดก็หลาย เนี่ยครับ เพิ่นปลูกไว้
ผักลิ้นฟ้า
หมากลิ้นฟ้าก็มีเด้ครับอยู่พุ่นล่ะอยู่ไกลๆพุ่น เห็นต้นมะกอกบ่ครับพุ่นต้นมะกอกก็บ่ต้องได้ซื้อนี่แหละครับคือบ้านบ้านนอกแหละครับ เนี่ยครับหลังจากที่เขาไปเบิ่งผักเนาะเมื่อกี้ก็กลับมาเบิ่งอ้ายเพิ่นกำลังฝัก
แต่มันติดมีดเขาก็เอาใส่อันนี้
อืมอืม
มันท่ามีด
อ๋อ เอาจุ่มเลือดแล้วก็ท่า
ตัดต่อ
ตับต่อมันสิบ่ติดมีดมันสิบ่กระเด็นว่าซั่นซะ
นะ
อันนี้แหละครับคือเคล็ดลับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการ ในการฝักลาบในการเฮ็ดลาบสูตรสารคามครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่นก็บอกมาว่า เฮ็ดจังไดมันสิบ่ติดมีดเฮ็ดจังไดฝักจังไดจังซี่เพิ่นก็บอกนะครับก็จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ จำเอาไปเฮ็ด สูตรสารคามนี่เป็นสูตรที่แซ่บ ผมก็กินมาหลายสูตรแล้วล่ะครับสารคามแน่อุบลแน่ร้อยเอ็ดแน่ยโสแน่ก็ ขอนแก่นอุดรผมว่าสูตรสารคามบ่ได้จักแนวเพราะว่ามันแซ่บที่ใบบักเวอร์ อีหลีพี่น้องเพราะว่าใบบักเวอร์เนี่ยหอมครับ
มันแตกต่างกันเลยครับใบบักเวอร์กับใบบักกูดครับใส่
ใบบักเวอร์หอมกว่าครับ
หอมกว่าผัดใส่ลาบมันสิหอมกว่า
อืม ใส่ลาบนี่หอมกว่าได้ทุกลาบได้ครับ
ใส่หมากมันยังดีเลย
หมากก็ดีครับขันมีหมากก็เอาหมากมาเป็นน้ำก็ดี
ดีก็บักนาวดิ
ก็ดี อร่อยกว่าบักนาว มันสิบ่สมปิดๆคือบักนาวเนี่ยครับใบบักเวอร์ใบใหญ่เด้ครับนี่ เนี่ยใบบ่แม่นน้อย แซ่บก็ใบบักกูดครับ หอม
อันนี้คือเคล็ดลับนะ
เคล็ดลับครับเคล็ดลับสูตรสารคามเป็นจังซั่นครับ ทางอื่นนี่ผมบ่เห็นเขาใส่แต่ว่าทางสารคามเขาสิใส่แต่ใบเวอร์ เห็นบ่พี่น้องเนี่ยมันสิบ่ติดมีดแล้วก็งามครับเห็นบ่เนี่ยแหละครับ สูตรเล็กๆน้อยๆก็สมควรจำเอาเด้อครับเด้อเราไปเฮ็ดกินเบิ่ง
ลองดู
พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่เว้านี่สิแม่นบ่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยครับ
มาพูดได้เลย
เดี๋ยวจังน้อยจังมาเจอกันนะครับเนาะ เนี่ยครับหลังจากที่ฟักแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอเบิ่งแนวว่าแล้วเป็นจังได เนี่ยครับโอ้นี่นี่ครับนี่แล้วแล้ว หลังจากแล้วแล้วเขาก็เอาไว้ในหม้อซะก่อนบัดนี้สิหั่นเครื่องในเด้ครับหั่นเครื่องใน ก็สิเอาไว้ลงไว้ในนี่ละเนี่ยครับ เนี่ยเราสิหั่นเครื่องใน เครื่องในก็มีอย่างแน่ก็มีสามสิบกีบกับตับแค่นั้นแหละครับ หั่นเครื่องในแล้วก็ใส่แล้วก็ก็สิหั่นหยังครับต่อหั่นหอมบ่ครับ
ต่อ
อืมหั่นหอมนี่ครับเห็นบ่
เดี๋ยววันนี้เอาใส่ไว้นี้
ใส่ไว้ซะก่อนอันเลือดนี่บ่ใส่บ่ครับ
ใส่เลือดใส่
เอา อ๋อใส่เลยเอาเทเทให้เบิ่งแน่นั่นล่ะโจ มักไว้ซะก่อนบ่ครับ
หมักไปก้อนบาด
อืม
อันนี้ใส่อยู่บ่
อืมเอา
นะใส่อยู่
ใส่เอาปาดเลือดใส่ มักแบบไหนครับยกมาให้เบิ่งนำเนี่ยอยากเบิ่งคือกัน เดี๋ยวเด้อครับเด้อ อ๋อบ่คนบ่ครับ
บ่คนก็ได้ถ้าคนเทื่อเดียวก็ได้
คนให้มันเข้ากันอยู่บ่คือจังได
บ่คนก็ได้ถ้าคนเทื่อเดียวก็ได้
อืมเออเอาคนเทื่อเดียวก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่ามักไว้แช่ไว้บัดนี้เพิ่นก็สิหั่นหอมบัดนี้ นี่แหละครับบ้านนอกเฮาบ่จำเป็นต้องใส่หอมหลายดอก บ่ต้องมี ผักชีบ่ต้องอุ้ยหลายอย่างกรุงเทพใส่หลายแต่ว่านี่สูตรสารคามครับบ่จำเป็นต้องใส่หยังหลายมากมาย ใส่ผักบัว ใบเวอร์แล้วก็ ไอ้ ผักชีใบเลื่อยหอมเปรย์แค่นั้นแหละครับพอแล้วแซ่บแล้วเพิ่นว่า
เดี๋ยวไปเตรียมผักกันเด้อผักที่ใส่
ครับ เนี่ยครับแค่นี้เองดิบ่ได้ยาก
เขาบอกกลัวมาอ้วน ปลูก
เนี่ยเราหั่น เนี่ยครับเบิ่งเราหั่นหอม สูตรโบราณ แต่ว่าได้ข่าวว่าน้องน้องสาวเราสิมาเด้น้องสาวเราของเก่งคักเด้ครับ เก่งเก่งนั่นนั่นน่ะจอมฝีมือในการนี่ไว้นี่เลยครับนี่ อันนั้นฝีมือในการเฮ็ดลาบเด้ครับ เราอยู่คนละบ้านดอกแต่ว่าเราสิมา อืมแต่ว่าเราสิมาเบิ่งเด้อคันคันผมเห็นเล่าผมสิให้เล่าน่ะเป็นคนเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง
โอ้ยเห็นแต่ว่าเห็น
บ่ได้กินฝีมือเราโดนกันเลยสิเราเฮ็ดให้กินเบิ่งแซ่บครับแซ่บอีหลี เดี๋ยวเรากำลังเดินทางมา
ก็นี่
อืมก็ดีๆเหรอ ก็ดีๆแล้วก็ซอยเนี่ยครับเบิ่งครับ อืมเอาซอยในซอยน้อยๆเออคือเฮาหั่นใบมะกรูดนี่ละ เนี่ยครับ นี่ครับใบเวอร์พอหั่นปุ๊บมันก็หอมห้วยห้วยเลยเด้ครับพี่น้อง เอาละหลายแล้วละเว้ย
ฝักตัวน้อย
อืม ฝากให้มันมุนๆขาดๆจังหน่อยเอาใส่นั่นไว้อืม หมดแล้วบ่ครับนี่เด้ผักชีใบเลื่อยคือว่าใส่ติ
ครับ นี่เลย นี่
เออเอาใส่ใบเลื่อยจังหน่อยเพิ่นว่าเนี่ยครับใส่หน่อยๆก็แซ่บๆดอกเพิ่นเฮ็ดสูตรสารคามเพิ่นเป็นจังซั่น มาแล้วบ่เนาะผู้ฝีมือฝีมือแหม นั่นน่ะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล้วสงสัยมาแล้ว บัดนี้ก็
ปรุงเจ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิปรุงเจ้าเจ้าฟ้าปรุงแล้วเจ้าให้ฝีคนฝีมือเพิ่นปรุงเพิ่นมาแล้วเพิ่นย่างมาแล้ว
เอาบังเงา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฮอดจังเจอกันนะครับเนาะ
บังเงาเลยคือบอกมาไว้
เนี่ยครับมาฮอดแล้วเราก็มาพอดีเจ้ามาจากบ้านไหนนี่
โอ้ยมาแตะไกลอยู่
บ่ฝีมือบ่เจ้า
โอ้ยก็สุดยอด
เจ้าใส่หยังเจ้ามาฮอดเจ้าคือเฮ็ดรถ
ใส่บักพริก
อ๋อใส่บักพริก
ก่อนบักพริกแล้วก็เกลือแต่ว่าเฮาต้องหนักเกลือเด้
ใส่บักพริกก่อนอืม อ๋อต้องหนักเกลืออ๋อใส่เกลือหลายๆจังหน่อยมันสิบ่เค็มบ่เจ้าคือใส่หลายแท้
เกลือ บ่ เกลือนี่สูตรข่อยนี่สิบ่ใส่น้ำปลา
อ๋อบ่ต้องใส่น้ำปลาสูตรสารคามนี่บ่ได้ใส่น้ำปลาบ่
บ่มี บ่บ่ใส่น้ำปลาใส่แต่เกลือข้าวคั่วนี่ข้าวคั่ว
เราใส่หยังตอนนั้น ข้าวขั่วใส่จักซ้อน
ประมาณจักสี่
อ๋อสี่ซ้อน
ส่วนนี่
อ
มันสิหอมืนะคันเฮาใส่หลาย
ม อ๋อใส่หลายมันก็หอม
เพราะว่าข้าวคั่วนี่ตำเองเด้นี่ฝีมือเจ้าของเอง
ขั่วเอาข้าวขั่วก็ตามเอง
ไอ้นี่ก็อันนี้
หอมเดะใส่
ใบอันนี้ใบบักเวอร์
เออใบบักเวอร์
นี่หอมใบหอม
อืมเอาใส่
ใส่เบิดเลย
อ๋อใส่หมดเลย
ไร้สารเด้นี่
อ๋อไร้สาร
ใบบักกูดได้นี่ แล้วก็
เจ้าสิฮู้ได้จังไดเราไร้สารเจ้าบ่ได้อยู่บ้านนี่
ชูรส ว้ายบ่ได้อยู่กันเนาะข่อยเอามาแต่บ้านข่อยพุ่นไหม
อืม
ก็ปลูกเองเนาะอันนี้ชูรสเด้อนี่
เออเอาชูรสใส่หลายอยู่บ่
ทำนี่ละ
อืมบ่ต้องใส่หลายชูรสใส่หลายมันบ่แซ่บ
มันสิมันสิมันสิผมร่วง
อืม
อันนี้ดีแท้เด้นี่ดีแท้
เอาดีแท้นั้นคือเป็นขวดน้ำปลา
เอาเอาเนาะซื้อมาก็มาใส่ขวดน้ำปลาตัวเนาะ
เอา อืมเจ้าก็คือบ่เจ้าคือบ่คนๆในอหย่างนอนอยู่ข้างล่างมันนี่บ่เป็นดีบ่
แท้ แนวนัวตัวนี้ไหม
อ๋อ
โอ้แนวนัวต้องคนก่อนเนาะเขย่าก่อน
อืม
บ้านเฮาเอิ้นคนเนาะ
อืมเขย่าเขย่า
โคเล่โคเล่นั่นล่ะบ้านเฮา
ใส่หลายอยู่บ่บัดนี้นี่แล้วแต่มัก
อันเรียกแต่มักกันผู้มักขมก็ใส่หลาย
อันนี้บ่สูตรสารคาม
แต่ว่าเฮียนี่มักขมใส่หลาย
โอ้ใส่หลายๆมันคือสิคือใส่หน่อยแต่ใส่อีกจักหน่อยบ่แซ่บติ
เอาสิมักขมก็นั่นไปอีกทีเด้อ
จักแล้วข้อยเห็นเจ้าใส่หน่อย
ข่อยคือจังงั้น มักขมอยู่ก็สิบ่ขมพอพะเย
ใส่อยู่ติน้ำปลาคือว่าบ่ใส่
น้ำปลาใส่จักนิดใส่จักนิด
โอ้
ว่าอะไรมันมัน เท่านี้ละบัดนี้กับคนคน
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
กับคนเลยเหรอ
โอ้คนเอาเบิ่งดูนี่ครับพี่น้อง นี่คือสูตรสารคามเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าอย่าเขาจะไปใส่น้ำปลาหลาย
มือเจ้าบังคือบังแท้ครับบ่เห็นเท่าใดเว้ยอืม
เอาขางนี่เนาะอืม เอาเอานี่แหละมั้ง
เนี่ยครับนี่แหละครับคือสูตรสารคามครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับเด้อแซ่บแซ่บเด้อครับเพิ่นว่า
มันสิบ่คันเฮาใส่น้ำปลาหลายมันสิเป็นวัวตัวมันสิบ่แข็งนะ
เนี่ยครับ
คันเฮาเฮ็ดเนื้อคันเฮาเฮ็ดใส่เกลือเกลือนะเกลือนี่มันสิเนื้อแข็งมันสิแซ่บ
อืมมันสิเป็นเนื้อแคน
อืม อืมมันสิแซ่บ
เนื้อ
เนื้อมันสิแข็ง
แค่นี้บ่ครับคนๆใส่กันแล้วก็ซิมแล้วก็ใส่ได้เลยติ
มีเท่านี้ล่ะ มีเท่านี้ล่ะ
อืม เอาคือบ่เป็น คือเป็นผงๆจังซี่เหรอ
ก็ผงตัวเนาะเฮาบ่ใส่น้ำปลาแม่เนาะคันผงมัน
โอ้สูตรสารคามเป็นจังซี่ติ
คันทำเฮ็ดอัวตัวอะไรมันก็เป็นจังไดล่ะ
มันบ่เป็นตากิน
มันบ่เป็นได้กินไหม
โอ
พอพาเฮ็ดจังซี่เนาะ
้อืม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 
พอแล้วพาเฮ็ดตั้งแต่ เกิดมาเห็นแล้วเฮ็ดจังซี่นะเราสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาเราสิใส่นิดเดียว
อืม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 
นัก
ฮะเกลือ
นักเกลือ
อืม ข้าวคั่วข้าวหยังก็ใส่ซ้ำนั่นก็แล้วเลยติครับบักพริกเด้
แม่น ตกซิมเบิ่งก่อนว่า
บักนาวเจ้าบ่ใส่ติคือบ่เห็นเจ้าใส่บักนาว
บ่หมู่ข่อยบ่ใส่บักนาวตัว
โอ
ลาบนัวห้มู่ข่อยบ่ใส่บักนาว
เป็นจังไดมันเป็น คันใส่บีดีจังซี่บ่ใส่บักนาวติ
แม่น
มันเป็นหยังจังบ่ใส่บักนาวคันมันใส่ดี
จักมัน
มันไปตัดกันติ
มันตัดกันที่ใดบุมันบ่เคยใส่นะ
โอ้
ใส่ดีแล้วเฮาก็
อีพ่ออีแม่บ่เคยพาใส่
บ่บ่ใส่
อืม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 จังซี่เนาะ
บ่ใส่เลย ต้นพ่นแล้วก็มันก็สิเห็นบ่น่ะ
โอ้เจ้าก็ตักใส่ถ้วยข่อยบ่แล้วยังนี่เจ้าคือบ่ซิม
แดงตรง เอาก็สิซิมอยู่นี่แหละเนาะ
บ่มันแซ่บแล้วติ
ซิมเบิ่งกัน บ่ได้ซิมนะแต่เก่าไหม
พี่หยังก็ซิมให้เบิ่งแหน่ข่อยข่อยก็อยากซิมนะบ่เป็นหยังดอก นี่ครับซิมเบิ่ง
บ่เผ็ดปานใดแต่ว่าขันมักเผ็ดก็ยังเพิ่มเอา
อืม
ขันมักเผ็ดต้องเพิ่มเอา
ใส่จังหน่อยเนี่ย
เนาะนี่ก็บางมืออีกละ
อืม อืมจังบ่เป็นหยังดอกใส่รส
แต่ว่าหั่นขันหั่นเผ็ดมันสิแซ่บนะ
ข่อยว่าอันบ่ขม
บ่ขมติ
เออ
อืมเจ้ามักขมเนาะ
ข่อยเว้ย
ป้าเถอะแต่พ่อเจ้า ขี่โผใหญ่ล่ะเนาะ
นั่นแหละข่อยมาขมๆเนาะขมๆมันก็แซ่บใส่จังหน่อยเนี่ยอืม
อ๋อ ปล่อยพอดีนะ
เออนั่นล่ะพ่อบาดเนี่ย
ป้าเถอะ ผมบัดนี้มันสิบ่อนอีหยังสิบ่หลอกติ
ขำบ่
หำ <laughs> คันหำรอบนี่
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องสูตรพ่อ
ก็รับประกันเด้
สูตรสารคามครับ
เนี่ยเห็นบ่มันสิ
สูตรสารคามของแท้เป็นจังซี่ครับ
มันสิแขนเด้เนี่ยเห็นบ่มันสิแขนเลย
ตักใส่จานให้เบิ่งได้ครับแล้วหรือยัง
เสร็จแล้วจ้า
ผมจะพูดว่า อัน อันแคนๆนี่มันเป็นจังไดผมเฮ็ดบ่เป็นผมก็
แขนนี่มันสิมันสิแสบเห็นบ่
อืม
แขนอันตันเลยเห็นบ่
อืม
มันก็ ไปไปกิน อ่า
เนี่ยครับ
นี่คือเสร็จแล้วจ้ะ
เนี่ยครับเสร็จแล้วเด้ครับพร้อมสิกินแล้ว พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่เบิ่งอยู่ง่ายบ่ครับนี่คือสูตรสารคามจำไว้เด้อครับเด้อบ่แม่นสูตรร้อยเอ็ดบ่แม่นสูตรบ่แม่นลาบร้อยเอ็ดลาบยโสลาบอุบลลาบอุดร ลาบหนองคายบ่แม่นครับอันนี้คือลาบสารคาม
สูตรอีพอให้มา
แท้ๆเด้อเด้อครับลาบสารคามแท้ๆสูตรโบราณเลย เฮ็ดง่ายๆเครื่องก็บ่ต้องหลายแต่ว่าแซ่บครับมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องอยากเฮ็ดแบบสูตรสารคามกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม ทาง YouTube ยุคขณะนี้ขอขอบคุณหลายๆนะครับ คันกินแล้วเฮ็ดกินแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนแน่เด้อครับเด้อกดแชร์ให้พ่อใหญ่อ้วนแน่ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดแล้วก็คือเก่าล่ะครับสิไปกินข้าวซะก่อน
อืม
คิดอยากนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ